เป็นครั้งแรกที่พี่เบียร์งอนให้ป๊าป๊าถึงขั้นโพสต์ Facebook ตัดพ้อเลยนะครับ พอรู้เรื่องป๊าป๊าก็เลยให้มาหาที่ห้องทำงาน เป็นอะไร งอนป๊าเหรอ งอนเหรอ ฮะ
เปล่าไม่มีอะไร
งอนเรื่องอะไร แต่ก็ตามสไตล์ของผู้ชายนะครับ ที่ไม่กล้ายอมรับว่างอนให้พ่อ แต่เอ็มมาเล่าให้ฟังว่าเห็นพี่เบียร์แอบงอนจนแอบร้องไห้คนเดียว ยังไม่ทันนั่งเลยครับ พี่เบียร์บ่นให้ป๊าป๊าร่ายยาวเลย สรุปน้อยใจพ่อว่าทำงานเยอะจนเกินไป แล้วก็ไม่มีเวลาทานข้าวด้วยกันเลย พอมานั่งคุยกันแล้วก็มานั่งคิดดู ก็จริงนะครับว่าบ้านเราไม่ได้ทานข้าวด้วยกันมาประมาณเดือนกว่าแล้วนะครับ พอรู้ว่าลูกงอนป๊าป๊าก็ต้องง้อทันทีเลยครับ
เดือนกว่าแล้วมั้งป๊าป๊า
เอางี้ป๊าขออะไรได้ปะ กลับบ้าน
อ่า
ไปเตรียมกับข้าวไว้กินด้วยกันตอนเย็น ก็เลยบอกพี่เบียร์ไปนะครับว่าเย็นนี้เราจะทานด้วยกันตอนเย็น พูดยังไม่ขาดคำพี่เบียร์ยิ้มออกเลยครับ และพี่เบียร์ก็รับหน้าที่ในการเตรียมสถานที่เพื่อทานข้าวด้วยกันตอนเย็นนี้นะครับ และเป็นวันที่พี่เบียร์เลือกเมนูด้วยตัวเอง แต่ก่อนแยกย้ายกันขอกอดลูกชายก่อนนะครับ จะได้หายงอนป๊าป๊าไวๆ รักนั่นแหละป๊าก็ได้ทำงานหนัก ไปเจอกันที่บ้านลูก
ใช่ครับ
ส่วนพ่อเวเพิ่งกลับมาจากรับลูกที่โรงเรียนนะครับ คนทักคำแพงเยอะมากเลยนะครับว่าโตเร็วมาก ช่วงนี้คำแพงเจริญอาหารเลี้ยงง่ายขึ้นเยอะเลยครับ พ่อเวแวะซื้อหมูกระทะมาด้วยนะครับ สงสัยพี่เบียร์เป็นคนบอกให้ซื้อมาด้วย สั่งมาสามชุดเลยครับ สงสัยจะเก็บกดกันเพราะว่าไม่ได้ทานข้าวด้วยกันพร้อมหน้ามานานมากๆ ยังเหมือนเดิมนะครับ ทุกวันที่เลิกเรียนพ่อเวจะแวะซื้อขนมเตรียมไว้ฝากให้คำแพงเสมอ แต่วันนี้ไม่รู้ว่าเป็นขนมอะไรนะครับ คำแพงทานเสร็จเรียบร้อยหน้าบี้ไปหมดเลย
เวียนหัว
ไม่ว่าจะเป็นเมนูไหนก็ตามบ้านเราขาดข้าวเหนียวไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ถ้าทานข้าวแล้วไม่ได้ทานข้าวเหนียว ผมจะไม่อยู่ท้องครับ พ่อเวเข้าใจเรื่องนี้ดีก็เลยรีบนึ่งข้าวเหนียวรอไว้เลย นอกจากข้าวเหนียวแล้วก็ยังมีเมนูหมูแดดเดียวที่แม่ส่งมาให้นะครับ เป็นเมนูประจำบ้านของเรา ถ้วยจานเตรียมพร้อมสำหรับมื้อเย็นแล้วนะครับ แต่ตอนนี้อากุ้งยังไม่กลับบ้านนะครับ เพราะว่าต้องแพ็คของส่งรอบบ่ายให้เสร็จก่อน วันนี้ส่งประมาณ ห้าพัน กว่าบ้านครับ ขายดีทั้งผิวหน้าและก็ผิวกาย เพราะทุกคนที่ใช้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหน้าใสขึ้นมาก และที่สำคัญตัวสว่างขึ้นมากเลยครับ ดูความน่ารักของลูกชายสิครับ พอรู้ว่าพ่อจะมาทานข้าวด้วยรีบไปตลาดหาซื้อของ และมาทำเมนูที่พ่อชอบทันที และวันนี้พี่เบียร์ซื้อกบแล้วก็ผักมาทำเมนูอ่อมกบให้ป๊าป๊านะครับ และตอนนี้ป๊าป๊ายังไม่รู้เรื่องด้วยนะครับว่ามีเมนูเซอร์ไพรส์ พี่เบียร์เพิ่งกลับมาจากทะเลนะครับ แต่ผิวใสไวมากจากผิวไม่ไหม้ตอนนี้สว่างขึ้นอีกรอบแล้วนะครับ บอกแล้วนะครับว่านีออนใช้ดีมาก ใครอยากสั่งต้องรีบสั่งนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีโปรทั้งลดทั้งแถมครับ พอมาถึงบ้านพี่เบียร์รีบลงมือเตรียมทำเมนูโปรดให้ป๊าป๊าทันทีเลยนะครับ กบที่เห็นพี่เบียร์น่าจะสั่งให้แม่ค้าสับให้ตั้งแต่ที่ร้านแล้วนะครับ ทำไปด้วยร้องเพลงไปด้วยน่าจะดีใจมากที่วันนี้จะได้ทานข้าวพร้อมหน้ากันสักที
แน่ เสื้อหายใจ เกิดมาเสีย
โต๊ะเก้าอี้ที่เห็นทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือของพี่เบียร์นะครับ จัดเตรียมไว้ครบพร้อมทั้งหมดเลย ส่วนพ่อเวแพรวาน้องสาวของซอเวกำลังช่วยกันแกะหมูกระทะจะได้พร้อมทานกันครับ กุ้งก็กลับมาพอดีช่วยกันคนละไม้คนละมือ บรรยากาศแบบนี้ไม่เห็นมานานแล้วนะครับ ว่าไหมครับป๊าป๊ากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตามสัญญาที่ให้กับลูกไว้ รีบกลับบ้านไวกว่าปกติ เพราะตามปกติแล้วในทุกๆวันกว่าจะถึงบ้านประมาณสองทุ่มครับ เดาไว้ไม่มีผิดเลยครับ มาถึงบ้านคำแพงต้องรอจ้าเอ๋ป๊าป๊าแน่นอน และก็เป็นแบบนั้นจริงๆกลับมาจากบ้านเหนื่อยๆได้กอดลูกแบบนี้เป็นยาชูกำลังแบบดีเลยครับ คำแพงทวงป๊าป๊าเรื่องเรียนครับ ตอนนี้คำแพงอยากเรียนไอซ์สเก็ตแล้วก็อยากเรียนยิมนาสติก คำแพงบอกว่าหนูอยากจะเป็นทีมชาติและหนูจะเป็นให้ได้ ตอนนี้ป๊าป๊ากำลังหาที่เรียนให้กับคำแพงนะครับ แต่คำแพงใจร้อนไม่ไหว อยากเรียนตอนนี้เลย
ป๊าป๊าติดต่อให้แล้วหนูได้เรียนแน่นอน
พอได้ยินว่าป๊าป๊าติดต่อให้แล้วยิ้มใหญ่เลยนะครับ คำแพงบอกว่าไม่กลัวเหนื่อย เหนื่อยแค่ไหนก็ไหว เพราะว่าหนูเป็นลูกป๊าป๊า ได้ยินคำนี้แล้วภูมิใจที่สุดเลยครับ
หนูจะเหนื่อยเลยนะหนูโอเคไหม
ไม่ไหวก็ต้องไหว
เยี่ยมมากเลย ไม่ไหวก็ต้องไหวเพราะว่า
หนูเป็นลูกของป๊าป๊า
เยี่ยมมากเลยครับ <laughs> เอาป๊าป๊าไปดูห้องเอก่อนลูก เอาไม่กอดเหรอวันนั้น
แต่วันนี้ต้องทวงพ่อเวนะครับ เพราะวันนี้พ่อเวไม่ยอมกอดเลย วันนี้มีพัสดุมาส่งที่บ้านนะครับ เห็นใน TikTok ก็เลยอยากสั่งมาลองดู แต่พ่อเวยังเข็ดปลาร้าสวีเดนอยู่นะครับ เพราะว่าตอนนั้นมันเหม็นมากจริงๆ
หัวหรือเปล่า เรียกว่าปลาได้อีกเด้อตัวตัวเองเรียกว่าปลาร้าสวีเดนอีกเด้ออันนั้นอันนั้นคือยอมแล้วนะ
ปลาร้าเหม็นว่ะ
หอยดอง
หอยดองเขานึกอยากกิน
แต่วันนี้สิ่งที่สั่งมาก็คือหอยดองนะครับ สรุปทุกคนอยากกินหมดยกเว้นพ่อเว เพราะว่าพ่อเวไม่กินของดิบทุกชนิดเลยครับ
ต้องปอกกระเทียมให้
ว่ามันนัวอยู่แล้วใช่ไหม โอ้กินแต่อยู่ในเส้นตำหู
ถึงแม้ว่าพ่อเวจะไม่กินแต่พ่อเวก็ต้องยำให้ป๊าป๊าอยู่ดีน่ารักมากๆ
น่าจะได้แล้วเนาะ
หมูพร้อมทุกอย่างพร้อมแล้วถึงเวลาต้องขนของไปกินกันแล้วนะครับ วันนี้กินข้าวกันที่บ้านพี่เบียร์ตรงสวนข้างบ้านนะครับและวิธีที่ง่ายที่สุดคือยกข้ามกำแพงแบบนี้ครับ หลายคนถามนะครับว่าทำไมไม่ทุบบ้านให้ทะลุกันน่าจะดีกว่านี้จริงๆแล้วอยากทุบนะครับแต่กลัวว่าจะเสียฮวงจุ้ยก็เลยต้องใช้วิธีนี้ก่อน
นะครับ
ครับ
ไปบ้านพี่เบียร์กัน
คำแพงพร้อมแล้วนะครับไปทานข้าวกันครับตอนที่เดินมาเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับเพราะว่าตอนนั้นไม่รู้มาก่อนว่าพี่เบียร์เตรียมเมนูให้กับป๊าป๊านั่นก็คืออ่อมกบนั่นเองคนเป็นพ่อเห็นแบบนี้ปลื้มใจมากเลยนะครับและทั้งบ้านมีแค่ป๊าป๊ากับพี่เบียร์แค่สองคนที่ทานกบนะครับนอกนั้นกลัวกันทุกคนเลยครับ
ทำอะไร กบ เพลงพี่เบียร์ทำกบให้ป้า
ก้อยกบก้อยก้อยดิบ ก้อยกบดิบ
ป้าจะได้กินอ่อมกบแล้วเนี่ย
บรรยากาศวันนี้ดีมากเลยนะครับไม่ร้อนจนเกินไป คำแพงก็ถามเรื่องเรียนไม่หยุดรู้เลยนะครับว่าคำแพงอยากเรียนมากจริงๆบรรยากาศแบบนี้ไม่เกิดขึ้นมานานแล้วมีความสุขจังเลยครับ
ป้าชิมดูก่อน
แต่จังหวะที่ป๊าป๊าจะชิมหอยดองคำแพงทำหน้าหยีแล้วก็บอกว่าน่ากลัว
คนก่อนนะเจ๊
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะลูก
น่ากลัว
น่ากลัวยังไงมันคืออาหารลูก หอยดองเขานิยมทานกันมากเลยนะมันอร่อยมาก
อร่อยมากนะเพ มันจะเปรี้ยว
อืม
แต่อร่อยเลยนะครับสมกับอยากมากจริงๆคำแพงบอกว่าอยากลองนะครับแต่สรุปแล้วก็ไม่กล้าอยู่ดี
ๆอร่อยครับ
ไม่อยากลอง
ลองได้ลูก ตัวเล็ก หอยสู้ เอาตกลงไหมเหรอครับ
ไม่เอากระดาษทิชชู่ไหมหน่อย
อืม
พี่เบียร์อ่อมกบไปด้วยถามพ่อไปด้วยนะครับเพราะว่าจำสูตรของย่าไม่ได้อ่อมกบพี่เบียร์หอมมากเลยนะครับชิมดูแล้วอร่อยเลยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มพี่เบียร์มือแม่นมากๆแต่แอบเผ็ดนิดหน่อยนะครับ
อืมอืมอร่อย อร่อยแล้วลูกปรุงเลยปรุงเลย เผ็ด
เสร็จจากอ่อมกบพี่เบียร์เติมถ่านต่อเพราะว่าต่อไปนี้จะเป็นการทานหมูกระทะไปด้วยครับ
ระวังนะคุณ
ระวังนะลูก
ถ้าพี่แพรเขาอยู่ข้างบน พี่แพรอยู่ข้างบน
สุกแล้วใช่ไหมคะ
ส่วนป๊าป๊าไม่สนใจใครเลยเริ่มคุยอ่อมกบก่อนเพื่อนเลยครับ
อืม
เขาก็กินผัก
ไก่ย่าง
และตอนนี้พี่เบียร์น่าจะหายงอนป๊าป๊าแล้ว แต่ก็ให้สัญญากับลูกนะครับว่าต่อไปนี้จะมีเวลาให้ลูกมากขึ้น ทานข้าวด้วยกันมากขึ้น จะบริหารเวลาให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่สุดท้ายแล้วคนเป็นพ่อทำงานหนักก็เพื่ออนาคตของลูก และอยากดูแลทุกคนในบ้านให้ดีที่สุด เพราะนั่นคือหน้าที่หลักของคนเป็นพ่อ